มองดูฟ้า ก้มหน้ามองดิน เพราะพี่จนต้อยต่ำ ถูกประณามยามหมิ่น ว่าศักดิ์ศรีเพียงกา ช้างมีค่าเพียงดิน มิไหวถวิล หวังจะบินเทียมหงส์ทอง
สวัสดีครับ เอ.เอ็น STudio ครับผม channel ของคนรักเครื่องเสียงบ้านๆเครื่องเสียงรากหญ้า สวัสดีไปยังพี่ๆน้าๆสายบันเทิงทุกท่านด้วยนะครับสำหรับคลิปนี้ก็ยังคงมีสินค้ามารีวิวมาอัปเดตให้กับน้าๆสายบันเทิงของเราได้รับชมกันเหมือนเดิมเช่นเคยนะครับ ก็หลากหลายรายการเลยนะครับผมสำหรับคลิปนี้มีสินค้าเข้าใหม่นะครับเดี๋ยวพาไปชมกันนะครับเผื่อมีน้าๆท่านใดที่กำลังหาใช้งานนะครับผม นี่ไม่ว่าจะเป็นดอกลำโพงนะครับ มีกล่อง rack เข้ามาด้วยนะครับผมสำหรับท่านที่กำลังหากล่อง rack นะฮะ rack compact นะ ขนาด 8U นะครับผม 8U ลึก 19 นิ้วนะครับ rack compact นะครับผมตัวนี้ ก็มีสายไมค์นะครับเดี๋ยวพามาชมด้านนี้กันก่อนเลยนะครับผม เริ่มที่ตัวบนนะครับผมตัวนี้จะเป็น pre amp คาราโอเกะแยก sub แต่งเสียงนะครับเป็น pre รุ่นใหม่นะครับมีหน้าจอ เชื่อมต่อบลูทูธเล่น USB ได้นะครับใช้ไมค์ได้เป็น pre คาราโอเกะแยก sub แต่งเสียงนะครับ ตัวบน ส่วนตัวด้านล่างจะเป็นแอมหน้าลายนะครับ MBA รหัส PM1 นะ สองตัวนี้ก็เปิดราคาไว้ที่ตัวละ 1,450 บาทนะครับตัวล่างก็ 1,450 นะครับสภาพสวยๆใช้งานปกติครับผม เดี๋ยวลอง test ให้กับพี่ๆน้าๆได้รับชมกันนะครับใช้งานได้ปกติทั้ง 2 ตัวนะครับผม
สวัสดี สวัสดีบ้านเฮาสุผู้สุคนครับ
ใช้งานได้ปกติเสียงดีๆเลยนะครับผมสำหรับท่านที่กำลังหา pre คาราโอเกะแยก sub แต่งเสียงนะครับเอาไว้ลองเล่นคาราโอเกะกันนะครับผม หรือจะเป็นแอมหน้าลายนะครับผมตัวนี้เป็นสินค้ามือ 2 สภาพใหม่มือตัวบนเปิดราคาไว้ที่ 1,450 นะแอมหน้าลายตัวล่างก็เปิดราคาไว้ที่ 1,450 บาทนะครับผมใช้งานปกตินะ เดี๋ยวมาดูที่ rack compact กันบ้างครับผม ฝาหน้าฝาหลังครบนะครับผมตัวนี้ rack compact สภาพสวยๆ ขนาด 8U นะครับผมขนาด 8U ลึก 19 นิ้วนะครับ ตัวนี้มีฝาครบนะครับผมฝาหลังก็มีนะ ฝาหลังฝาหน้าครบ rack compact สวยๆเลยนะครับ 8U ลึก 19 นิ้วนะครับ ตัวนี้ก็เปิดราคาไปที่ 2,500 บาทนะสำหรับ rack นะสำหรับพี่ๆน้าๆท่านใดที่กำลังหากล่อง rack เอาไปใส่ power ใส่เครื่องปรุงนะครับผมตัวนี้ 2,500 บาทนะส่วนด้านนี้จะเป็นสายไม้นะครับผม สายไม้สาย สภาพสีสวยใช้งานได้ปกตินะครับผม ตัวนี้ความยาวน่าจะประมาณ 30 เมตรนะครับ มีอยู่ 2 เส้นนะครับผม เส้นละ 30 เมตรนะเอาไปที่ม้วนละ 550 บาทนะครับผมสำหรับท่านที่ต้องการสายไมค์นะครับผมความยาวขนาด 30 เมตรนะครับ เอาไปที่ 550 บาทต่อ 1 เส้นนะครับผมต่อ 1 ม้วนนะนี่ สายไมค์คุณภาพนะครับผม นี่หัว XLR ด้านนี้เป็นหัวแจ็คโฟนนะครับ หัวแจ็คโฟนลีดอย่างดีเลยนะครับผม นี่ เดี๋ยวมาชมด้านนี้กันบ้างนะครับ ตัวนี้จะเป็นดอกลำโพงนะครับผมขนาด 18 นิ้วของ NPE นะครับ รหัส OEM 18 นะ 2,000 วัตต์ ไว้4นะครับผมสภาพสวยๆเดิมๆดอกเดิมนะครับมีอยู่ 4 ดอกนะ นี่สภาพด้านหน้า สภาพด้านหลังนะครับ NPE 2,000 วัตต์ ไว้4นะครับผมตัวนี้ ดอกเดิมๆนะครับยังไม่ผ่านการซ่อมนะครับผมใช้งานได้ปกติ สภาพสวยๆใหม่ๆเลยนะครับ ตัวนี้ก็มีอยู่ทั้งหมด 4 ดอกนะครับก็เปิดราคาไปที่ดอกละ 1,900 บาทนะครับสำหรับดอก 18 นิ้วโครงหล่อนะครับ 18 นิ้วโครงหล่อของ NPE 2,000 วัตต์ไว้4นะครับ รหัส OEM 18 นะ เปิดราคาไว้ที่ดอกละ 1,900 บาทนะครับสภาพสวยๆเดิมๆนะ ด้านนี้จะเป็นดอกลำโพง 15 นิ้วนะครับผมโครงปั๊มมีอยู่ 2 ดอกนะ ตัวนี้ก็เปิดราคาไว้ที่ดอกละ 450 บาทนะครับใช้งานได้ปกตินะครับ ดอกละ 450 บาทนะครับดอก 15 นิ้วโครงปั๊ม NPE ดอกนี้เป็นของ Accord นะครับผม นี่ Accord ดอก Accord 15 นิ้ว ใช้งานปกติทั้ง 2 ใบนะครับใช้งานปกติทั้ง 2 ใบ เอาไปที่ 450 ต่อ 1 ดอกนะครับผม ครับตู้ลำโพงนะครับผมมีอยู่คู่หนึ่งมีอยู่ 2 ใบ เทอร์โบหน้าโค้งนะครับเทอร์โบหน้าโค้ง นี่ขอบเหล็กหูจับเหล็กนะครับ ขอบเหล็กหูจับเหล็กไม้อัดแท้ 20 มิลตะแกรงปั๊มนะครับ เป็นเทอร์โบหน้าโค้งนะครับผมเทอร์โบหน้าโค้ง นี่ หูจับเหล็กนะครับไม้แน่นๆเลยนะฮะ สูตรเทอร์โบหน้าโค้งนะครับผม ขนาดตู้ลำโพงนะครับผม กว้าง 56 นะลึก 80 นะ กว้าง 56 ลึก 80 สูง 86 นะครับผมนี่สูงจากพื้นขึ้นมานี้ 86ด้านกว้างนี้ 56 ลึกไปด้านหลัง 80 นะครับขนาดตู้ลำโพงนะเป็นสูตรเทอร์โบหน้าโค้งแต่แกงปั๊มไม้อัดแท้ 20 มิลขอบเหล็กนะหูจับเหล็กนะครับผม ประมาณนี้นะ มีอยู่ 2 ใบนะครับผม ตัวนี้ก็เปิดราคาไว้ที่ใบละ 2,200 นะ ตะแกรงปั๊มสวยๆนะครับผม ใบละ 2,200 ทวนราคาให้อีกรอบนึงนะครับผม pre amp คาราโอเกะแยก sub แต่งเสียง 1,450 แอมป์หน้าลาย 1,450 นะครับของ MBA Rack นะครับผม rack 8U ลึก 19 rack compact สวยๆเลยนะตัวนี้ราคาอยู่ที่ 2,500 บาทนะครับ สายไมค์มีอยู่ 2 เส้นนะครับผม ความยาวเส้นละ 30 เมตรนะเปิดราคาไปที่ชุดละ 550 บาทนะครับผมตัวนี้สายละ 550 บาทนะครับมีอยู่ 2 ชุดนะครับผม ด้านนี้จะเป็นดอกลำโพงโครงหล่อนะครับ NPE 18 นิ้ว 2,000 วัตต์นะครับ Voice 4 นิ้ว สภาพสวยๆเดิมๆนะเปิดราคาไว้ที่ดอกละ 1,900 บาท มีอยู่ 4 ดอกนะครับผม 1,900 บาท ดอก 15 นิ้วมีอยู่ 2 ดอก ดอกละ 450 ตู้ลำโพงนะครับผมตัวนี้ sub bass 18 นิ้ว เทอร์โบหน้าโค้งนะครับสูตรเทอร์โบหน้าโค้ง ตะแกรงปั๊ม ขอบเหล็กนะครับขอบเหล็กหูจับเหล็ก ตัวนี้เอาไปที่ใบละ 2,200 บาทนะครับดูสินค้าได้นะครับผมอำเภอเชียงคานจังหวัดเลย ติดต่อสอบถามได้ที่เบอร์โทร 065 336 4269สำหรับคลิปนี้ก็ขอจบการรีวิวไว้เพียงเท่านี้นะครับผม เอ็น STudio AN Sound ระบบเครื่องเสียงบ้านๆราคารากหญ้า 0653364269สำหรับคลิปนี้ก็ขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับ